เสร็จแล้ว
โดนหลังเต็มๆเลย
นี่ไงนี่ไงอยู่หน้านี่ไง
เกาะขาวเกาะขาว โดนไป ยี่สิบสี่
จะเออเออโฮลิซันจะดาวโฮลิซันจะดาว
อ่าโดนไปสิบสองอีกโฮริซอน
ดาวดาวดาวเลยต้นดาว อีกตัวอยู่ไหน
มันโดดลงข้างล่างนะโฮริซอน
ดาวเลยเลยต้นดาวเลย
แล้วไอ้บริติดอยู่ไหน
นี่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 อยู่นู่นสองตัวเลยเอาไม่เลยไม่เลย ผมมาแล้วนะ
เกาะขาวเกาะขาวโดนไปสี่สี่ครับตัวเนี้ยโดนไปสี่สี่
ดาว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 
เฮ้ยมันจะตาม
เอาไม่เอา
ตาม
ไปอีกโอ้
ไม่ต้อง
ตาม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 
ตามขั้นสุดอะ
เดี๋ยวก่อนกลับมา
อันนี้อันนี้แย่ไปมั้ยเนี่ย เราเล่นอย่างเงี้ย
นี่นี่มันอยู่นี่
อันนี้อันนี้เกินมันจะเกินไปหรือเปล่า
ได้เกาะก่อนได้เกาะแล้ว
เอ้ย อ๋อ
อันนี้นี่ ครับผม กระดานหนึ่ง
ของม่วงของม่วง อ่ากอ
เดี๋ยว
ดาวสองแล้วครับ
แตกสอง
I'm recalling my drone.
ดาวหนึ่งครับ
ก็ก็เลยก็เลย
ดาวสองจะดาวสอง
โอ้โหเนี่ย ของใครของเราเหรอ
ของมันของมัน
ของมันนี่ก็เราไม่มีตามเลยตามเลย
แต่มันมีนั่น
ไม่มี skill
เห็นไหม เนี่ยมันลงแบงล่างมันลงแบงล่างเห็นไหม
เห็นแล้วล่ะ ผมมันจะแตะ
เออเห็นไหม ยากเลย
จะดาวจะดาว
สามสองสามสอง
โดนโดนเอ้ยโดนตีอื่น
ที่ไหนมาที่ไหนมาที่ไหนมา
ตีไปตีไปจะแตกตีไปจะแตก
ท่านนุ่มเลย โดน skill แต่ผม
อุ้ยกูโดนได้ยังไงวะเนี่ย
โดนได้ก่อน เออจัด
มีทางออกไหม
มีมีมี
ขอล่างก่อนล่างก่อน
ขึ้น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 สิบก่อนเลยนะ
ผมออกได้ผมออกได้ผมออกได้
ดัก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 
มีคนหัวทิพไลน์มีคนหัวทิพไลน์มาตรงนี้
ดัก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 ในวงดักในวงใต้วงแล้วไม่ใช่ไหม ก็กลับมาก็กลับมาเอ๊ะมีคนจะกระโดดออกมา มีคนไปยึดบ้านแล้ว กระโดดผมด้วยเลย
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บเจ็บสองเจ็บสอง
ตัวท้ายครับตัวท้าย
แป๊บนึงนะ กำลังไปช่วย
ตายหมดตายหมดตายหมด
ได้ไหม ไอ้ยังไม่ได้ยิงเลยกู
ตรงนี้
อุ้ยเขาเลือดหกสิบสาม
ดาวปะ เดี๋ยวเว้ย เป็นอยู่อย่างนี้เนี่ย จะดาวจะดาวอีกตัวนึงจะดาวเข้าไปเลยเข้าเลยจะดาวแล้ว
เฮ้ยหลัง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 
โอเคโอเค มันเข้าเลย
ในครับใน
ผมผมนะผมผม
หลังหลังหลัง ก็แตก
ผมมันตีนะผมมันตีนะ
ก็แตกก็แตก
ผมมันตีนะโดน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 
ส่งส่งส่ง skill ได้ไหมครับส่ง skill ได้ไหม
ไอ้ตาต้น
ส่งส่งไปแล้วส่งไปแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ข้างข้างข้างล่างเจ็บข้างล่างเจ็บ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตายหมดตายหมดตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
โอเค
แล้วมีคนที่ตอดแม่งอยู่ด้านข้าง ไอ้ห่านี่
โอ้ยหายใจไม่ทั่วท้องว่ะ เหลือชิบหาย
เหลือเกิน
เฮ้ยวงมาวงมาวงมาวง
เอ้ยยังงงอีกแล้วไปก่อนแล้วเด้อ
ตรงไหนแอบได้บ้างวะ ข้างล่างนี่เนี่ยแอบได้
ไม่รู้ว่าไปก่อนเลย
ไม่ได้
ด้านหน้ามีอีกเหรอ
โอ้ย
หลังหลังหินนี่
ป่วย
ไม่ได้
ไม่รู้ว่าไปก่อนเอาไปก่อนนี่
เจอกูโอ๊ะ หลังผมยิงอ่ะ
หลังหลังหลังไอ้ตา ดาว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 
อีกตัวเลย
ไม่ตันเหรอ
อุ้ยเดี๋ยว ตัวนี้
ดาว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 
ไม่มีคนยิงผมอยู่หลังคนยิงผมอยู่หลัง
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้สองตัวสองตัวมีคนไล่ลงมาอีกตัวนึงตัวนี้
สองตัวสองตัวอีกตัวนึงตัวนึงเล่นหลังผมได้เล่นหลังผมได้เล่นหลังผมได้
I'm not coming back from that.
เนี่ยละ
Recharging my shield.
มันชุ่มยังมันชุ่มยัง
มันอยู่ผมเนี่ยผมเนี่ย
อย่าอย่าอย่าไม่ชุบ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 
ยัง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 
วิ่งออกขวาเชลอยู่
โอ้ยมันจะยิงผมอ่ะ
Fixing up.
มันไปเล่นผมเพื่อนมาเล่นมาเล่นพี่เพื่อน
เออเออ ผมปั๊มเลือดอยู่ โอเคผมไปนะ
ได้ได้ ตามผมได้ครับ
เออ
แล้วแล้ว
ข้ามมาหน่อยข้ามมาหน่อยข้ามมาหน่อย
หาครับว่า
ตรงนู้นชุบชุบได้ครับพี่พี่ชุบไม่ติดชุบไม่ติดชุบไม่ติด
ไปไปชุบได้ไหม
เอ้าเหี้ยแล้ว
ฮัลโหล
เอ้าทำไมอ่ะมันเสร็จแล้วตะกี้ เหี้ยอะไรไหมล่ะ
วางมือก่อนเมื่อกี้
ผมจะจัดเลยครับผมจะจัดเลย
Fixing up.
มีที่จุบไหมแค่นี้
มี
เนี่ยแม่งตาบอดมาก็ยิงผม เฮ้ย
กูมาไอ้สัตว์มึงเจอกูเนี่ย
เดี๋ยวกูบูมมาเดี๋ยวกูบูมมาเดี๋ยวกูบูมมา
โดนลงมาโดนลงมา ผมยิงโคมให้ผมยิงโคมให้
ผมเพิ่งลง เดี๋ยวเดี๋ยวบูมมา อ่ามึงโดนยังโดนแล้วนะ
กำลังกระโดดกำลังจะกระโดดกำลังจะกระโดด
โดนแล้ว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 
เอาบูมมาแล้ว โดนไปเลย
ลงมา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 
ลงอยู่
Check your map. I've revealed the enemy positions.
เฮ้ยข้างหน้าเจอข้างหน้ากูพี่
ดาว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 
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ไม่ต้องมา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 เดี๋ยวเดี๋ยวพันไป
ตามนี้
พี่พี่เราสวนแล้วพี่เราสวนแล้วอย่าอย่าอย่ามาอย่ามา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โลโลโลบาร์ตรงเนี้ย มันจะมีคนยิงมันอ่ะ
มันยิงกันอยู่มันยิงเข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ยเหลือหกนี่ใจเย็น
อย่าตาย
จะดาวหนึ่งสวยเหลือที่เดียวละ
ลองนะมันมีที่ข้างบนเดี๋ยวมันปีน
จะดาวจะดาว
แตกก็แตก
Got the banner.
หมด
ล้มแตกหมด
อีกที่หนึ่งมา
อุ้ยลงข้างหน้าเลยสัตว์อีดอกของเอ้ย โอ้ยกอแตกกอแตกกอแตกสวย
Enemy shield is cracked. Yeah, I put one down.
ลองซ้ำศพเฉยๆ
บ้านเนี่ย
Enemy agent right here.
เองเอง น่าจะ
Right here, got one.
มีคนอยู่ผมใช่
มันขึ้นมาข้างบน ข้างล่างเหรอ
Fighting.
จะดาวจะดาวจะดาว
ไปไปซับเลยซับเลยซับซับแล้วซับแล้วมามาเอาของก่อน
Hold on.
นี่มาดูก่อนมาดูก่อนข้างในเลยมาเอาก่อนเอาก่อน
Here.
จะไปไปอยู่
มันยังหมอบอยู่แถวนั้นเหรอเฮ้ย
Is cracked.
สวยค่ะ
อ่ะตี้ตี้มายิงเหรอ
끝냈다. That was the
แม่
ตรงหน้าศพ
Only you and me now.
หน้าศพเพื่อนมันตัวหนึ่ง
Putting my eyes in the sky.
หน้าศพเพื่อนอยู่ด้านขวา
เฮ้ยมุมผมเสียเปรียบอ่ะ
I'm recalling my drone.
พอแตกตกไปหน้าผม
ในบ้านแล้วในบ้านในบ้านหลัง
โอ้
ล้ม
สองตัวตัวนี้ตัวนี้เจ็บแล้ว
เฮ้ยตูมัน
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because.
Backing out of my drone. I'm good to go. Enemy shield is cracked. I down right here. Got one. Reloading. Another one down. That's the all-seeing eye. Signaling the drone back. Backing out of my drone. I'm good to go.
อืม
Give us a sec. Recharging my shields.
เอาเลยเลย กูขึ้นไม่ได้นะ
เฮ้ยมันเจ็บเจ็บ
มันเจ็บเลยนะแต่กูขึ้นไม่ได้แบบนี้
เออเออไม่ไม่ไม่ โอ้เกิดไม่ว่า
อยู่ไหน
เกิดไม่ว่า มันอยู่ข้างบนข้าง
I ain't letting you die.
ลงมาว่าเยอะพี่ เอาเดี๋ยวกู
โอ้โหผมไม่กล้า ดาวนี่
Rolling with the record. Crack that egg shield.
ลบมากูนะ
รับได้กูรับมาหลายต้นเลย
กูไม่ต้อง มันกำลังขาดอยู่นี่
Reloaded.
ตัวตัวแต่ ตัวนี้ลบฉุบมาฉุบกูนะ
Grabbed our squaddy's banner. Scrambled that egg. Reloaded.
อยู่ไหนอีกตัว
เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ กำลังปั๊มกำลังปั๊ม อยู่นี่ อยู่ในบ้านนะอยู่ในบ้าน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 
That egg shield is cracked. Squad wipe.
กู ปล่อยตานะ
Jeez, we're filling up the hospital today, eh?
กูปล่อยตานะอีซี่มา
อืม
โอ้ยเหี้ยกูจะไล่ตัวนี้
เลย
Things there, cuzzies. Got a minute before she closes. Arc line. Frag out.
เอาได้ได้
Crack.
อ้าวก็แตกก็แตกก็แตก
ดาวนึงดาวนึง
Drilling and drilling. Grabbing another squad.
โอ้ยได้แล้ว
That squad's dead as. We made them unrecognizable.
เข้ามาดิ ดันมา
หน้าหน้ากูหน้ากูเจ็บหน้ากูเจ็บ
อยู่ไหนอยู่ไหนติ๊ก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  จะได้จะได้มั้ย
Enemy there. About time, eh? Drilling right through you. Reload.
จะได้แล้วดันดัน ดัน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 
Chucking an arc star.
ตัวนักตา
Crack that egg shield.
มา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 ตัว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 
That egg shield.
มา
ล้มข้างบน
Reloaded.
กำลังไป
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งหนึ่ง
The ring closes in sixty seconds.
กำลังไปกำลัง ไป
ผมกำลังจะเอามาผมจะเอามาผมอยู่มาก
It's far. Get to the eyes in the sky.
เติมก่อนแล้วเติมก่อนแล้ว
โอเค ระวังนะครับ
<laughs>
เฮ้ยมันขึ้นแล้ว
จะดาวจะดาว
Reloading.
นะ
จะดาวแล้วไอ้เหี้ยไม่ไม่ดาว เลือดแม่งมีดาวเฉย
Under fire.
กันนะอีกตัวเดียว
Mayday! Crashing and burning over
เอ้าคนหรือ คนละตี้เหรอ
ดาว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 
Bandit down.
ตรงไหน
ดาวดาวอยู่อยู่หลังครับอยู่หลัง
นั่นแหละ จุบก่อน
ชุบชุบได้ไหม
ชุบได้ครับชุบได้
จุบก่อนจุบก่อน จุบได้
Grenade!
ได้
จุบเลยจุบเลย
มันชุบเหมือนกัน มันชุบอยู่ข้างนอกข้างนอกข้างนอกไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอเคโอเคโอเค
ก็แตก
ล้ม
I downed one.
ใช่ไหมเดี๋ยวผมมันตีให้
ได้เลยจัดเลย อีกตัวหนึ่งผมไม่เจอ
Sending reboot command.
เฮ้ย
โดนหมดนะโดนสามเลย
Backing out of my drone. I'm good to go.
ไปทันไหมเนี่ย
Arcstar out.
ไม่รู้จะทันไหมนะ
Opening fire.
ไอ้ตะสกิลไว้
skill อยู่ skill อยู่ skill อยู่ skill อยู่
Charging up my shields. Reloading.
Right.
ข้างหลังจะดาวไอ้ตะ
Got one right here.
ลมลมมึง
ไว้
ไอ้จินลัง มีดาวมีดาวเหรอ
ไอ้ดาวจะดาว
น้องน้องตาย
จะดาวจะดาว ดาว
ล้มเหรอ
ตายหมด อื
That was the last of the
ม
อะไรของแม่ง
squad. It's hard to survive alone.
ไม่
มันมัน ไม่มีเดฟ อยู่ด้านใน
Eat an arc star.
อักตาปากครับอักตาปากอักตาปากจะตายจะตาย
ดาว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 
ตายแล้ว ไหว
Yeah, I put one down.
อู้โยนัสตาปากว่ะ เนี่ยเนี่ย
มานี่อ ยู่นี่อยู่นี่
Enemy agent right here.
จะเกินปุยมุย
อยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้
ตามอยู่กูตามอยู่
Toss and frag. Reloading. Got materials. Bogey's dead.
ขอนอกอ่ะ
Adding an extra pair of eyes.
มีแบงนะ
Evac tower here. Signaling my drone back.
ไป
อ่ากูเจอมึงแล้วมานี่มานี่มาเร็วเร็วหนึ่งสองสามมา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 มันมันคิดว่าเราไม่เห็น
แล้ว
โอ้โห
อะแล้วมันโลด้วยนะ
That was the last one.
มันไม่ยอมปั๊ม
พี่พี่ชิวชิว
Bogey out there.
เดี๋ยวปิดประตูก่อนนะถ้างั้น
ได้เลย
หลังมาปะ
Putting an eye in the sky.
ถูกไหม แค่ถ้าแบบเนี้ยไม่โดนวง มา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  มานะมานะ
อาตีอาตีถุงเลยจิน
Rebooting the system.
โดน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 
เออ
โดนโดนโดนหมดเลย
ดาวหนึ่ง
โอเค
ตายหมดไอสัตว์ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ตามหมด
เหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเอางั้น
มีคนไหนไหมนะเนี่ยมีคนไหน
เอาขวาเอาขวาก็ได้
เอาไหมเอาไหม
ขวาได้ปะ
Yeah, yeah.
ขวาได้
นี่เอาตัวนี้แล้วกันเนี่ย
ได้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 
เออลองลองลองขี่ขี่ขี่อันนี้หน่อยขี่ตัวนี้หน่อย
Taking fire.
เล่นแม่งเลย
จะดาว
แต่เข้าเลือด
Reloading.
ดาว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 
สวยสวยช่างมันช่างมันเราอย่าเพิ่งไปสนใจครับเราเข้าโพก่อนเราเข้าโพก่อน
โอเค
Shields charging.
ระวังข้างบนหัวนะ
ขึ้นด้านบนได้ปะโป
ไม่ได้ไม่ได้บนบนนอกวง
นี่นี่ตรงตรงนี้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ข้างหน้าเนี่ย ใต้สะพานเนี่ยใต้สะพานเนี่ย โอ้โหไม่ได้ต้องเข้าตรงนู้นอ่ะ
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยนะครับไม่ให้
อืม
ไม่มีนะ
<laughs> เฮ้ยนะ
ปะ
조심해.
หลังหลังหลังอีกหลังอีก
Another squad.
ได้เลย
ตามมี skill ไหมเบิร์ด
ไม่มี เนี่ยมีแล้ว
โอเค
มีตัวนึงอยู่ผมตัวนึงอยู่ผมแถวนี้แถวนี้
โอเคผมปั๊มแป๊บนึงผมปั๊มแป๊บนึง
ตามตามอยู่ตามอยู่ผมตามอยู่
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไงผ่านผ่านต้นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลังนี้ก่อนเอาหลังนี้ก่อน
ได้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 
อยู่ไหนฟาดอยู่ไหน
โดดหัวไปแล้วโดดไปบ้าน
Counting down from sixty and the ring's close by.
ผ่านไหมกระสุน
ลีลากอเตะฟาดกอเตะ ไม่ได้ปั๊มแล้วไอ้เหี้ย
เราเกาะผมมาเกาะผมมาผมเก็บมาหมดผมเก็บมาหมด
ไม่ไม่ดาว
Fire.
นี่นี่นี่เกาะเกาะเกาะเยอะมากเกาะเยอะมาก
เดี๋ยวได้ได้ต้องต้องเอาตรงนั้นเอาตรงนั้นก่อนเลย
ได้ได้
Enemy over there.
เดี๋ยวผมมันตีนะ
Thermite grenade out.
ได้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 
โดนโดนดาวหนึ่ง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 เจ็บสัตว์เลย
Enemy spotted.
ดาวหนึ่งนะตรงนั้นแหละ
Executing reboot.
โดนอีกห้าสิบ
จะดาวหมดจะดาวหมดจะดาวหมด
เอาได้ปะ
My drone.
มันอยู่หลังเกาะเพื่อนมันอยู่หลังเกาะเพื่อน
ไม่โดนวะ ไม่ได้นะผมกำลังตามไป
Taking fire.
ไม่ไม่มี skill ยิงด้วย
ดาวหนึ่งไม่มีระเบิด
ไม่มี skill กอแตกแล้วกอแตกแล้วกอแตกกอแตกแล้ว
เอาแม่งดิ
ด้านหลังอะ ล้มหนึ่ง
ตายใช่ไหม
ตัวตัวล้ม ปั๊บปั๊บก็ก่อนเจน
หน้าผม
Shield.
จะดาว
ข้างบนข้างบนข้างบน
Fire.
ลงมา
เม็ด
มันติดทางนี้
ดาวหนึ่ง
สวย
Reloading.
ทีเดียว
เหลือที่เดียว
Deleted.
อ่าเตรียมเตรียมตัวเตรียมตัว
Fox three. I got radar lock.
อยู่ไหนอยู่ไหน
ขบวนนี้
อยู่ต้นไม้ครับ
Charging on my shields.
ตรงนี้
ได้มาแล้วมามา
Setting up a respawn beacon.
Eat a thermite grenade. Frag out!
โดนโดนโดนระเบิดผมตัวนึง
Deploying a respawn beacon.
Alert five, Valkyrie on standby, ready for burn.
ผมขึ้นคนเดียวผมขึ้นคนเดียวอย่ามัน
โอเคโอเคโอเค
โอเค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 
มันจะชุบมันจะชุบมันจะชุบ
Looking straight up their
ไม่ไม่ไม่ผมเป็นคนเรียกมา
เอาละสองตัวเลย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 
มันเจ็บมันเจ็บเจ็บ ก่อแดงเจ็บก่อแดง
จะดาวนึงจะดาวนึง ดาวนึงดาวนึงดาวนึง
แล้วหนึ่ง เอาหน่อยหน่อยตัวเดียว สวย
Let me help you get those
อือ
เออ
เอาหน่อยเต้นโชว์หน่อย